สองครกกำลังดี
ไม่ต้องเปรี้ยวแล้วนะ
ตาโซ่ อากาศดีเนาะป่าเนาะตอนเช้า
เย็นดี อากาศดีมาก
โอ้
เนี่ยอยู่ตรงเนี้ยโอ้โห
จี้มาส่องดูนี่
หอม โอ้
ชิมหน่อยพี่ล่ะ
น่ากิน
มาชิมหน่อย
มาไปชิม
ไปถึงหลังมันเลย
ไม่ได้ต้องผ่านกล้อง
<laughs>
อะไรเพิ่มมา
พอได้แล้วลูก
พอดีเลยเหรอ
พอดี
มาแล้ว
ได้อยู่เผ็ดว่ะ
ขนาด2 เม็ด
พกริวอ่ะ
น่าจะเป็นพริกเลียคก
รอดมาแล้วเว้ยรอดมา
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
<laughs> ขับมอไซค์ไป <laughs>
นี่แหละสิ่งที่เขาอยากเห็นนะ
สวัสดีครับ
ไปละแม่ ไปขอถอดแล้วละแม่ไปเบิ่งคักแท้
ติดตามดิวดูบ่
เออติดตามนี่จ้ะ
ติดตาม ตำเองเลยได้เหมือนนี่ดิวอ่ะ
จ้า
เมื่อกี้เขาจะมาซื้อเดี๋ยวตามขายเขาก่อนก็ได้
นี่พอดีดิวตำสองครก
เดินเข้าไปข้างใน
นี่ละเมียผมว่า
ดีใจบ่
จ้าจ้า
เจ้าผมมีโอกาสได้เห็นเราดอกไม่มีโอกาสหรอกว่าสัน
ดีใจได้พ่อ
เพราะว่าจังมือนึงเราต้องผ่านมาทางนี้แม่นคือความผมคิด
คุยกันอยู่ ก็คลิปที่ว่าเพิ่นขายปลากดนั่นน่ะที่อยู่ลงไปหา คือบ่ผ่านมาทางนี้แน่เนาะอยากเห็นว่า
ครับ ผม
เออ
เนี่ยเลยไปนู่นละ
ครับผมเห็นแล้ว แต่ผมพูดกับเมียผมตลอดนะป๋าว่าเมียบอกเจ้าวาสนาไม่ถึงหรอกขาผมมีบุญผมต้องขอกันเล่าแบบตัวเป็นๆว่าต้องมาแอบเบิ้ง
คนจีน
เวลาผมเหนื่อยหรือผมท้อ
เป็นไงนะ
ผมจะดูในโทรศัพท์ในการที่แก
จีไปหน่อย
น่ะ
พูดม
คนพูด
น้องจีไปหน่อยน้ำ
ันก็ทำให้เราฮึดขึ้นมา
ข้าวเหนียวมีไหม
เมื่อก่อนไม่มี
นี่ครับ
เอาข้าวเหนียวหน่อย
ข้าวเหนียวนะคะ
เวลาเหนื่อยเวลาท้อก็ดูคลิปดิวใช่ไหม
ครับเบิ้งตั้งแต่ว่าง่ายๆตั้งแต่เริ่มว่ามีอีหยังจนไปปานนี่นะ
อ๋อแสดงว่าติดตามดิวตั้งแต่สร้างบ้านให้แม่
ครับบันนี้สิกดทั้งผมเนี่ยว่าซื่อๆว่างูกดว่าเป็นสิกดอันนั้นอันนี้ให้ว่าเป็น
ครับ
เอาทีนี้
นี่เลย
เอาเนี่ยเขาจะซื้ออะไรทำเขาก่อนกันนะ
ครับผม
ไหนอ่ะ
ค่ะ
ถุงใหญ่
เดี๋ยวเราเสร็จแล้วข้าวเหนียวหน่อย
เมียผมนี่ก็อยากเห็นผมนี่ก็อยากเห็น
ไม่ได้เอา
บอกคุณลุงคุณลุงเอาไหม
เขาไม่เอา
พอได้ก็ให้เราโหลดนะ
ไม่เอาหรอก
แมนเอาไก่ให้เพิ่น
ว่าตอนมานั่งกินตำบักหุ่งอยู่เอกมงคลน่ะผมไปบ่ทันผมว่า
มา
ไปบ่ทันอีหลีมือคนมากน่ะ เป็นไอ้นี่สั้นเนี่ย
แบ่งให้ทุกคน มาขอถุงอีกหน่อย
อ่า
แบ่งกันไปกิน
ก็เคย
วันนี้ก็ต้องเหมาแล้วแหละ
ใช่
โอ้ย
เหมา
อ๋อ
เหมาอ้าย
เอาเลยนะ
นี่จ้าไม่คิดจ้ะ
จะได้กลับไปพักผ่อน
บ่เป็นอย่างครับบ้านๆเฮานี่ล่ะ ใส่มือมันจังแซ่บครับ
เวลาเห็นเฮียดิวเพิ่นไปถามผู้เฒ่าขายมันเป็นจังไดจังได
หมูไม่ต้องเอาไปนะ
ตั้งแต่เพิ่นเริ่มเฮ็ดบ้านตั้งแต่เพิ่นเฮ็ด
เอาลุงไปสลัด
เข้าไปแล้ว
สาน้ำตั้งแต่เพิ่นไปกอดแม่เพิ่นหาแม่หาป้าเพิ่นพุ่นล่ะผมเบิ่งกันยามในน้ำตาผมซึมบอกว่า
เอาไปจ้ะ เออ
มันแบบว่าบ่ต้องให้มันสิไหลออกแบบกลไกของมันเองก็แบบว่า
ตื้นนะ มันตื้นนะ
เอ๊ะคนผู้นี้บ่ได้ซอย
อ่ะใส่ถุงให้ผมนะ
แต่พอแต่แม่ว่าแต่เพิ่นเห็นจังซี่นะ
ขอบคุณหลายครับ
ในเฮือนผมลูก4คนน่ะติดตามเบิดแต่ว่า <coughs> มันก็กดให้แต่ว่า ผมไม่เมื่อย
มะกินหมูไม่ได้นะครับก็เลยไม่ได้เอาหมู
ใช่
จ้าไม่เป็นไร
มาเพิ่นกินหมูไม่ได้
ขอมาลายเงิน
<laughs> มีน้ำล้างมือป่ะอ้าย
นี่ครับ
นี่จ้าน้ำ
โอเคล้างอย่างสิล่ะ
โอ้นี่ครับ
บ้านๆ
ผมล้างให้มาผมขอล้างให้นะ
เฮ้ย
บ่อัน บอกกันมาตลอดเจ้าก็มีบุญวาสนาที่
คนบ้าตลอดว่า
นี่ด้วยนะ
พ่อกับเรา
บอกครับ
คนว่าโอ๊ยอยากพออันพี่ดิวเด้ค่ะโอ๊ยบ่ได้พอจังเทื่อดอกเพราะบ่มีบุญวาสนา
ผมมาถ้ามีบุญวาสนาต้องได้พ่อแม่ผมว่า
อยากพ่อ
สัน
ก็ได้พ่อแล้วมื้อนี้
ครับโอ้ยเฮ็ดหยังผมคือสีสวงสีเศร้าคักบาดนี่ ดีตัวผมบ่เคยคิด
มานแล้วมื้อนี้
เห็นลงจากรถมานี่ผมก็จื้อได้ ผมมอง
อันนี้พี่ชื่ออะไรพี่ชื่อ
มองอยู่ใช่
มีค่ะ
พอเห็นหน้าผม
พี่ยังก่อ
ก็ผมติดตามเขาอยู่
มี
มี
พี่นี
จ้ะ
อ๋อพี่นี้กับไอพี่นี้กับพี่สาก เออ เอาข้าวเหนียวเอาข้าวเหนียวใส่ถุงเลยครับ
โอ้ย อยากให้ลูกสาวคนนี้
ขอผักบุ้งน้ำเนื้อครับน้อยหนึ่ง
ครับผมบ่ต้องน้อยเอารถครับ
ขออาศัยพัก
เออ
เดี๋ยวผมจัด
ไม่ต้องเยอะเลยว่าพอไปเนี่ยหม่ำตรงเนี้ย ได้บักกระเฉดนะถุงนึง่
นี วันนี้ได้กินส้มตำ
เมย์ด้วยนะ
แซ่บ
ว่าจะแม่นคนหลายๆคนถ้าออกไปนี่ถ่ายทอดสดนี่เขาสิว่าโอ้ยผมนี่คือ คนพัทยาของจากผมอยู่การหาอยากให้กิน ผมคิดผมก็ว่าเขาตลอดว่าอยากพ่อ
ๆครับ
ผมได้พ่อแล้ว
กำลังใจให้อ่ะมา
เหรอ
ป๋า
มีอยู่ในกระเป๋าใช่ไหม
ขอโทรศัพท์ตัวเอง
นี่ดิ
เอามาให้คนนั้น
อ๋อจีถ่ายรูปบ่
ให้ลูกก็เพิ่นให้เพิ่นเก็บลึกไว้
ขอถ่ายรูปเลยนะคะ
มาพี่มาถ่ายรูปหน้าร้านพี่โฆษณา ร้านส้มตำไอ้ายศักดิ์
คนถ่ายพวกเป็น
เดี๋ยวถ่ายเขาหน่อยพี่ถ่ายเขาหน่อย
ทำไม่เป็น
อ่ะกด
ถ่ายไม่เป็น
ครับ
ขายไปทางหันไปทางส้มตำแต่
ผมไปทางร้านเนี่ย
ทางร้านด้วย
กล้อง
สองคนแหละ
เอาซี่ถ่ายของเรา
อยู่ไหนเนาะเดี๋ยว
บอกครับไปแต่เพื่อนผมก็ดีใจแล้วตั้งปากผมเว้าหยังก็บ่ออก
ทำไม่เป็น
สู้ชีวิตเนี่ย
กล้องถ่ายรูป
ดู
มันสิว่ามันเป็นสิ่งที่แบบว่ามันบ่คาดฝันว่ามันสิได้พ้อครับเพิ่นแบบนี้แต่ว่าเพิ่นอยู่ในโทรศัพท์น่ะเห็นตลอด
ให้ดูกดให้ดู
นี่ขอบคุณครับ
ใหญ่เลยนะ
ค่าเสียหายค่าเสียห น
ถุงใหญ่
พ่อ
เดี๋ยวโอ้ยถุงใหญ่มีบ่เนาะบาด
มีไหมคะ ใส่รวมผูกปากอ่ะ
มีถุงใหญ่ไหม
ไม่มีครับ
มีแต่ถุงเล็ก
เอาขึ้นรถเลยก็ได้มา
ขี่รถไปซื้อ
นี่ไม่เป็นไรหิ้วไปนี่แหละ
เอาไปไว้ หิ้วไปเลยนี่เดนี่เด
โอ้ย
อ๋อถุงใส่
เอาจานมาครับนี่
เออมาเอาจานไหม
เอาเลยครับเอาเลย
จานพลาสติก
จานให้สดนะครับ
โอ้เราไม่มีเลยเนี่ย
เอาไปเบิร์ดทันละครับ
เอาไว้ขายก็ต้องแบบ
อันนี้อย่างนี้ครับมูเตลูไหมเนี่ย
ว่าน
ของหลาน
ผมเห็นมันตกรถผมอีตน
กระตาลาน
อ๋อ
อีตนเลยเอาตั้งไว้อย่างนี้ซื่อๆบ่มีหยังหรอกครับ
อ๋อ ไม่ตั้งหักแต่สั่น
โอ้ยผมเว้าบ่ออกมันคือจังมันเป็นจังไดดอก กินข้าวแรงได้บ่เนาะมื้อแรง
ดีใจ
มันจักสิว่าจังไดแหมมันบ่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนนะครับแบบว่า หลายเทื่อหลายครั้งที่เมียเคยบอกว่าเจ้าบ่มีโอกาสพ้อแล้วดอกเจ้าอยากเบิ่งเราก็เบิ่งในโทรศัพท์
อ๋อผักเกษตรเพิ่นกับมีพี่น้อง ผักกระเฉด
ก็เจ็บมากมาแล้ว
อ่ะ ครับ
คู่เงาอ่ะ
เอาไปให้มาเลยครับ วันนี้เป็นกำลังใจให้พี่ศักดิ์เหมือนเดิมนะครับนะ พ้นสู่ชีวิตเนาะมือหนึ่งขายได้เท่าไหร่นี่
กับบางมือก็
กำไร
700ครับเพิ่ง
กำไร
กำไรสิอยู่ประมาณสัก300นี่แหละ
อ๋อ
300
ถ้าสมมติขายหมดก็ประมาณ700
700ก็สิหักค่าต้นทุนออกไปประมาณ700คันในพันนึงก็สิอยู่ประมาณ 300ครับผม
กำไร กำไร 300
ครับบางมือก็บ่ถึงบางมือมันก็ฝนตกคือขายบ่ได้
ตกบ่ค่อย
วันนี้เป็นกำลังใจให้พี่ศักดิ์นะให้พี่ศักดิ์ 2,000 พี่ศักดิ์ 2,000 ทีนี้ตั้งหาก พี่ศักดิ์ต่างหากพี่นีอีก 2,000เป็นกำลังใจให้กัน
ขอบคุณนะครับ
ดีใจ ดีใจ
โอ้ยนี่ข่อยน้ำแน่
สู้ๆนะพี่นี
ได้เห็นแล้วเห็นว่าได้เห็นแล้ว
สู้ๆได้เห็นป้ายแบบนี้อันเนี้ยฝากไว้ให้ลูกสาวด้วย
คิดว่าบอก
นี่ลูกสาวลูกซ้าย
ลูกชายสองคนลูกสาวคนหนึ่งครับ
ฝากไว้ให้ลูกพ่อม เป็นกำลังใจ
เนาะจังนั้นมันกับกระเป๋าเดียวคือเก่า
ทีนี้คือสิลำบากมากครับแหม
ก็
ลำบากบอ
ตั้งแต่มีลูกสามคนเหรอครับลำบากกันมากครับเขาสิกินกับบ่มีบ่แม่นขายหน้าเจ้าของ
หนา มาก่อนมาก่อนมาก่อนสู้ๆ
ลำบาก ขายผักบอกผักบุ้งหาเก็บในหนอง จนมากกูมือนี่ลูกเพิ่นก็มาให้แน่ผู้นี้แน่สิก็พอได้ไปก็ถือว่าดีขึ้นกว่าเก่านิดนึงก็บ่ถึงกับว่าสิอันนี้นะครับ
ดิวกับเคยบ่มีคือกันน่ะหลายสากกันเลยแบบเป็นกำลังใจให้
ผมเบิ่งเจ้าไหม
คิดว่าจะได้เจอ
เนี่ยเถียงกันตลอดเจ้าบ่พอแล้วดอกพ่อในโทรศัพท์ผมบอกว่าถ้ามีบุญวาสนาต้องเจอ
มื้อนี้ได้พอแล้วรู้สึกจังไดครับ ดีใจหลายเป็นกำลังใจให้เด้อเดี๋ยวถ้าดิวแวะผ่านมาเดี๋ยวมาอุดหนุนใหม่ วิลล่าที่อยู่แถวนี้แหละ <laughs> พอดีมาซื้อวิลล่าแถวนี้พอดี อุ้ยร้านนี้ก็คงเป็นร้านประจำของเราต่อไปถ้าเรามา
ใช่
ใช่
ขอบคุณนะครับ
ครับผม
ขอบคุณนะพี่นีโซโซ่
จ้า
ขอบคุณครับไอ้สากสู่เด้อ
จ้า
กำลังใจเด้อ
คนเขาแล่นไปแล่นมานี่เขาบ่ฮู้เลยเขาจื้อผีบ่ได้แต่ว่าผมนี่ลงรถมาผมเห็นแล้ว
เออ
เพิ่นนี่มาแบบนี้ก็แนมเบิ่งโอ้ยขอบคุณหลายๆ
ขอบคุณครับไปแล้วเด้อ
ครับผม
โซโซ่
ครับให้อายุมั่นขวัญยืนนะครับเด้อ เป็นหลมโพหลมใจคนเบิดประเทศไทยไปสิกันทุกคนนะครับทั้งทีมงานขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับพี่นีไปแล้วนะ
จ้าขอบคุณหลายๆนะจ้า
สู้ๆเด้อขอบคุณครับ
พี่ดิวไปมาหาแวด้วยครับเด้อ
ได้เลยครับ
โอ้ย
ไป